นี่ก็คือต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ ที่ป้าได้ตัด แล้วก็ตกแต่งเขา ไม่ให้เขายืดยาว เพราะว่าพอยืดยาวปุ๊บเขาก็จะมาปกคลุมต้นไม้อื่นๆทำให้ไม่ได้รับแสง แต่ตอนนี้ตัดออกไปแล้ว เขาก็กำลังแตกค่ะสำหรับต้นช้อนเงินช้อนทองเป็นไม้มงคลนะคะ สำหรับต้นอื่นเขาก็จะได้รับแสงแล้วก็ได้สังเคราะห์แสงแล้วเขาก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ จะพาไปดูที่ป้าตัด ยอดช้อนเงินช้อนทองตรงนี้ไปชำนะคะ ว่าเหลือเยอะไหมไปพาป้าไปดูกันเลย สำหรับโซนนี้นะคะ ป้าก็จะปลูกไม้มงคลเอาไว้เนาะ นี่มาถึงแล้วค่ะสำหรับต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ ป้าปักชำเอาไว้เยอะมากเลยค่ะ หลายกระถาง แต่ว่า เห็นเหลือไม่กี่ต้นเองค่ะ นี่ค่ะ แต่อย่างน้อยก็ยังเหลือนะคะ เขาไม่ได้ว่าจะจะรอดทั้งหมด คือว่าตอนนี้ค่ะ อากาศเขาค่อนข้างร้อน น้ำหรืออากาศโดยทั่วไปอะ ตอนนี้เป็นเดือนเมษาใช่ไหมคะ เขาก็จะร้อนมากๆ รอดแค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะเนี่ย ต้นนี้รอดกี่ต้น อันนี้รอดสาม สามกระถางนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะเนี่ย ไปดูด้านนี้ ด้านนี้ไม่มีรอดเลยค่ะ <laughs> โอ้ยนู่นรอดกระถางนึง เห็นไหมคะ กระถางนู้นกระถางนู้นอาจจะเป็นช่อหนึ่ง เพราะว่าในกระถางหนึ่งป้าเพาะไว้ก็หลาย หลาย หลายยอดอยู่ค่ะ สามสี่ยอดเลยนะคะ สำหรับกระถางหนึ่งกระถางหนึ่ง สำหรับกระถางนี้รอดสองค่ะ อันนี้รอดหนึ่ง อันนี้รอดหนึ่ง ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็รอดนะคะ อันนี้เราว่าคาดว่าจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่รอดก็ไม่เป็นไร เอาที่เหลือ ดีใจ ภูมิใจอันที่เหลือ อันที่ไม่รอดเราก็ถือว่าเราได้เรียนรู้จากเขาว่าเวลาหน้าร้อน เราทำได้จริงแต่ได้น้อย ต่อไปเราก็จะไปพยายามตัดแต่งหน้าอื่นหน้าที่แบบมีอากาศชื้นมากๆ หรือเป็นหน้าหนาว หน้าฝนก็ค่อนข้างจะทำยากเพราะว่าเขาเน่าเนาะ แต่ว่าหน้าหนาวอากาศชื้นก็น่าจะเป็นอากาศที่กำลังเหมาะสมสำหรับการ เพาะชำด้วยยอดนะคะ แต่สำหรับป้าป้าว่าป้าก็จะชำในหน้าหนาวน่าจะได้ผลมากที่สุด แต่สำหรับท่านอื่นก็อาจจะได้ทุกหน้านะ ได้ทุกฤดูกาล เพราะว่าเราทำในเวลาของงานด้วยเวลาว่างเราถึงจะมาทำ แต่สำหรับท่านอื่นถ้าเกิดมีเวลาทำ ทำได้ทุกเวลาแล้วก็ดูแลทั่วถึงด้วยสำหรับป้า ป้าทำงานประจำด้วยทำแบบนี้ด้วยก็เลยรู้สึกว่า ได้ผล ไม่มากเท่าที่ควรนะคะ แต่สำหรับต้นอโกนิมานะคะ อโกนิมานี่ต้นช้างเผือกค่ะ เขาก็จะออกได้ดีค่ะ ออกได้ดีนี่ๆออกได้ดี ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเขาเป็นยอดส่วนยอดนะคะ ป้าเอามาชำนี่ส่วนยอด ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ อืมนี่บวบค่ะแต่บวบ โอ้มองเห็นมะม่วงสุกค่ะ มะม่วงสุกเห็นไหมคะ โน่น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 มะม่วงสุกนะคะ เห็นมะม่วงสุกแต่บวบขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะพอมองยอดบวบปุ๊บยังไม่ปุ๊บจะไปเห็นมะม่วงสุกเลย เออเดี๋ยวป้าจะไปเอาไม้มาสอยนะคะสำหรับมะม่วงสุกอืม ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้ารองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ